สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดทางธนาคารธกสมีการออกมาประกาศผ่านเพจ Facebook ธนาคารธกส บี เอ เอ ซี Thailand แจ้งเตือนลูกค้าทุกท่านเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะคุณผู้ชมฟังด่วนเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอบพระคุณข้อมูลจากทางธนาคารธกส บี เอ เอ ซี Thailand ซึ่งเป็นเพจ Facebook ของทางธนาคารธกสค่ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ทางเพจ Facebook บี เอ เอ ซี Thailand ของธนาคารธกสได้มีการประกาศแจ้งเตือนด่วนนะคะคุณผู้ชมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีการปรับปรุงระบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้บริการให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในช่วงเวลานะคะ ศูนย์นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมลูกค้านะคะจะไม่สามารถใช้บริการธุรกรรมด้านการเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม และตู้ ซี ดี เอ็ม ค่ะ ซึ่งลูกค้านะคะจะไม่สามารถใช้บริการได้ในเวลาดังกล่าวนะคะคุณผู้ชม แต่นะคะลูกค้าจะสามารถทำธุรกรรมใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ของธนาคารธกสซึ่งจะสามารถใช้บริการได้ตามปกติค่ะคุณผู้ชม ทางธนาคารธกสนะคะมีการแจ้งกำหนดการในการปิดปรับปรุงระบบคือช่วงเวลา ศูนย์นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ทางธนาคารนะคะขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณข้อมูลจากเพจ Facebook บี เอ เอ ซี Thailand ของทางธนาคารธกสค่ะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางรัฐบาลนะคะมีการออกมาเชิญชวนเกษตรกรทั่วไทยเร่งขึ้นทะเบียนปรับปรุงข้อมูลในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า เพื่อเข้าถึงสิทธิประโยชน์จากทางรัฐบาลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เชิญชวนเกษตรกรทั่วไทยเร่งขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า เพื่อให้สามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์ความช่วยเหลือหรือมาตรการต่างๆจากทางภาครัฐได้อย่างสะดวกและทั่วถึงรวมทั้งเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะคุณผู้ชมของทางภาครัฐค่ะสามารถนำข้อมูลของเกษตรกรที่เป็นปัจจุบันไปวางแผนในการพัฒนาเกษตรกรนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะคุณผู้ชมปลูกพืชระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นข้าวพืชไร่หรือว่าพืชผักควรขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรของท่านนะคะภายใน สิบห้า วันหลังจากเพาะปลูกหรือไม่เกิน หกสิบ วันนะคะก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยวค่ะในส่วนของพืชระยะยาวค่ะคุณผู้ชมเช่นไม้ผลหรือไม้ยืนต้นนะคะควรดำเนินการหลังปลูกแล้วไม่น้อยกว่า สามสิบ วันหรือขณะที่ยังยืนต้นอยู่ค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับเกษตรกรค่ะที่จะมีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นรายเดิมหรือรายใหม่ค่ะ มีขั้นตอนแล้วก็ช่องทางการขึ้นทะเบียนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งค่ะคุณผู้ชมสำหรับเกษตรกรรายใหม่นะคะ ที่จะมีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรกร ให้ท่านติดต่อนะคะ แจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานเกษตรกรอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือผู้นำชุมชนนะคะ หรือตัวแทนอาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้านค่ะ สองค่ะ การดำเนินการด้วยตัวเองนะคะ คุณผู้ชมง่ายๆเลยค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook นั่นเองค่ะ สามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรของท่านได้ผ่านแอปโดยตรงเลยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับเกษตรกรรายเดิมนะคะ ที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแปลงปลูกของท่านค่ะ สามารถทำผ่านแอป Farmbook ได้เลยนะคะ ได้ด้วยตัวท่านเองเลยค่ะ ในกรณีที่จะมีการเพิ่มแปลงนะคะ คุณผู้ชม กรณีที่มีการเปลี่ยนการเพาะปลูกเพิ่มแปลงใหม่ หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในการขึ้นทะเบียนค่ะ ท่านจะต้องมีการแจ้งกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม แต่ถ้ากรณีที่เป็นรายเดิม ข้อมูลเดิม สามารถทำผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook ได้เลยค่ะ